สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นานแล้วไม่ได้มา สวยมากเลยอ่ะเขาทำใหม่หมดเลยอ่ะ งาม นานมากแล้วไม่ได้ขึ้นมา <laughs> ดูสิเพื่อนๆ เขา building ใหม่หมดเลย สวยงาม อ้าย อย่างงามเลย ดูเตียงนอนเพื่อนๆ ว้าว ไม่ได้มานาน หลายหลายนั่นเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนเนี่ย ตอนที่เขาทำอยู่ไม่ได้ คือเขากั้นเป็นอันๆเนาะกั้นเป็นแบบล็อกๆแล้วก็ทำอ่ะ ว้าว สวยมากเลยอ่ะ ว้าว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  หม้อนี้แพงๆนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าถูกๆด้วยหม้อพวกเนี้ย อันนี้500นะคะเนี่ย500ยูโร ฮัลโหล สวยจริงๆเพื่อนๆ เขาทำได้สวยมาก แต่ก็แพงแพง แพงทุกอย่างเลย สวยงาม ชอบเพดานเนี่ย เมื่อก่อนเพดานมันสูงสูงกว่านี้นะ แต่เขาทำให้มันลงมาหน่อยหนึ่ง ให้มันเหลือประมาณ 2 เมตรคิดว่าเนาะ โอ้ก็ทำได้สวยมากอะชอบชอบชอบ